AIX Wallet สุดยอดเทคโนโลยีกระเป๋าเงินโลกเว็บ สาม จะมอบประสบการณ์ที่ดีในการใช้งานปลอดภัยล้ำสมัย และสามารถเพิ่มค่าเพิ่มรายได้ให้กับคุณ สมัครวันนี้รับไปเลยครับ หนึ่งพัน เอ ไอ เอ็กซ์ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนทุกครั้งนะครับ อย่างตัวแอปนี้ผมเอาออกมา ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเล่นฟรีก็ได้นี่หว่า ก็ไม่จำเป็นที่ต้องเสียตังค์ก็ได้ ผมจะบอกว่าตัวนี้เท่าที่ผมศึกษามานะ มันเป็นกระเป๋าเงินที่มี เอ ไอ ด้วย stake เหรียญได้ แล้วได้รายได้มากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน ซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็ดูเวอร์นะ <laughs> โดยปกติแล้วเราก็จะทำการ stake เหรียญต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นในเอ่อ Binance หรือที่ไหนก็ตาม เวลาเรา stake เหรียญครับ โอ้โห เปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะขนาดนี้ แต่นี่เยอะมาก เฮียเอาเงินในบัตรเครดิตไปใช้ตรงนี้คุ้มชิบหายเลย แต่ก็อย่างที่บอกครับ ทุกอย่างแม่งเสี่ยง ใครจะไปรู้เว็บยังอยู่ไม่อยู่ถูกไหมฉะนั้นยังไงก็ตามครับ ก็ระมัดระวังกันด้วย สร้าง wallet ได้เหมือนกับตัวที่เราเคยใช้กันเอ่อ wallet app สามทั่วๆไปเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่า มันจะมีส่วนของ seed ตรงนี้ มีทั้งหมดอะไร สิบสอง สิบแปด ยี่สิบสี่ word ก็เรื่องปกติที่ทำกัน อันนี้นะครับนี่เราจะสามารถเห็นได้ enter six digital wallet confirm digital wallet อ่ะ ผมก็ใส่ไป อันนี้เป็นเหมือนอะไรนะ รหัสเข้ากับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ทุกคนจะเห็นว่าเขาจะให้มาเป็น seed ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบสอง คำ จะเอา สิบสอง คำนี้เก็บไว้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่านี่คือกระเป๋าของเรา เราก็ copy เก็บไว้นะ อย่าลืมนะ เราก็ต้อง verify ด้วยว่า เฮ้ย ตรงนี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ใส่ให้ถูกนะครับ เมื่อกี้นี้มีที่ให้ copy แล้ว เพราะฉะนั้น copy ให้เรียบร้อยนะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็กด confirm ไป ปึ้ม เราจะเข้ามาที่หน้า wallet เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของเริ่มต้นเลยนะ เพราะว่าแอปนี้อย่างที่บอกว่ามันมี AirDrop ให้ AirDrop นี่จะให้เหรียญ เอ ไอ เอ็กซ์ มากถึง หนึ่งพัน เหรียญเลยทีเดียวครับ ถ้าหากว่าสมัครนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งในส่วนของโค้ดที่สามารถสมัครต่อกันได้นะครับ นี่ อ่ะ ไปเริ่มกันเลยครับ ไปที่ setting นะ ไปที่ setting แล้วก็ไปตัว bring invite ตัวนี้ ใส่ในส่วนของ รหัสเชิญ ซึ่งผมก็มีให้แล้วนะทุกคนนะ ตรงนั้นนะ แล้วก็กด confirm ปึ้ม เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ครับ นี่เราจะได้เหรียญ มันอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยู เอส ดอลลาร์นะ ยู เอส ดี ที นู่นนี่นั่นนะ แต่ว่านี่คือเหรียญ เอ ที เอ็กซ์ บอกเลยครับว่าน่าสนใจมาก เพราะว่าเหรียญเนี่ยตอนณตอนนี้มันยังไม่มีมูลค่า มันเหมือนกับว่าเป็น AirDrop ไว้ก่อน AirDrop ก็เหมือนกับว่าอะไรนะ แจกของให้ ถ้าหากว่าเดี๋ยวอนาคตจะมีคุณค่านู่นนี่นั่น อย่างน้อยก็มีไว้ก่อน ผมก็แค่รู้สึกว่า คือไม่ซีเรียสอะก็คือถ้าผมมีกระเป๋าเพิ่มอีกอันนึงแล้ว จู่ๆก็มีโอกาสที่จะได้รับเหรียญหรือมีโอกาสที่จะได้รับอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ผมก็จะเลือกทำไว้ เรามาดูกันต่อตรงนี้ เอ่อ ตัว wallet นี้รองรับอะไรบ้าง ตัว wallet นี้ครับ รองรับอยู่ที่ Tron เนี่ย chain Tron นะครับ แล้วก็ chain เอ่อ Binance มีสอง สอง chain นะมาเรามาดูตรงนี้แล้วกันนะ ตรงกลางเลยครับ เอ เอ็กซ์ ซึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าตั้งแต่แรกว่าตัวนี้มันเป็นขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ เราสามารถพูดคุยกับเขาได้ นี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าภาษาไทยก็สามารถใช้งานได้อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม ผมว่าตัวนี้เราสามารถใช้เป็น เอ ไอ ส่วนตัวได้เลยนะเว้ย <laughs> อยากว่าคือยิ่งกว่าเป็นแอปเป๋าตังค์แล้ว มันยังเป็นแอปที่เอาไว้พูดคุยเป็น เอ ไอ ได้ด้วย เรียกว่าแถมแล้วกัน ผมว่าเลิศอ่ะ เอาไปใช้กันดูนะครับ เอ ไอ Trading คืออะไรครับ ตรงนี้ เอ ไอ Trading ผมขออนุญาตไม่ใช้ว่า เอ ไอ Trading แล้วกัน แต่ที่จริงมันคือ staking เหรียญนั่นแหละ อ่า เอา ยู เอส ดี ที เอา บี เอ็น บี เอา ที อาร์ เอ็กซ์ ใส่เข้ามา แล้วก็จะมีโอกาสได้เปอร์เซ็นต์ตามที่ทุกคนได้เห็นนะครับ อันนี้เห็นค่อนข้างจะชัดเจน ก็ถ้าใครอยากจะลองย้ำว่าลอง ก็ถ้าหากว่าอยากเล่นอย่าลืมนะครับว่าเราไม่เห็นนะว่าเงินออกไปไหนหาใครบ้าง ถ้าอยากลองลองในสิ่งที่ตัวเองคิดว่าเสียได้ ไม่ใช่ลองแล้ว กูไม่ยอมเสีย คือถ้าจะลอง ต้องลองแบบเสียได้ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าในโลก crypto มันไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมเอาลงมาก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยมันได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคกูเสียได้ สองพัน สามพัน จะลอง stake ยู เอส ดี ที บี เอ็น บี ที อาร์ เอ็กซ์ อ่ะได้ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันโอเค ผมจะ stake ยู เอส ดี ที นะครับ stake ยู เอส ดี ที ตรงนี้ดูดิค่าแก๊สอ่าในส่วนของ ยู เอส ดี ที สามารถ stake ได้ทั้งสองฝั่งก็คือจะเป็น Tron หรือ บี เอส ซี ก็ได้ ก็เลยเอาแต่ว่าถ้าหากว่าจะ stake ก็ต้องเอา บี เอ็น บี ยัดเข้ามาเป็นค่าแก๊สหรือ Tron เข้ามาเป็นค่าแก๊สเพื่อจะ stake ด้วยนะครับ แล้วก็ขั้นต่ำในการ stake คือ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที ถ้าว่าใครเคยเล่น crypto ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาการทำอะไรก็ตามครับจะเสียค่าแก๊สอย่าง ที อาร์ เอ็กซ์ ก็ได้ครับ ที อาร์ เอ็กซ์ ก็ใส่ ที อาร์ เอ็กซ์ เข้าไปนะครับ ขั้นต่ำก็ หนึ่งร้อย ที อาร์ เอ็กซ์ ผมว่า ที อาร์ เอ็กซ์ ก็โอเคนะ เพราะว่าราคาไม่ได้สูงมาก สามารถลอง stake ดูได้ ต่อจากเรื่อง stake แล้วนะครับ อันอันตรงกลางก็จะเป็นกดรับ ซึ่งมันก็เป็นปกติเราสามารถที่จะกดรับได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วน chain บี พี ยี่สิบ หรือ ที อาร์ ซี ยี่สิบ ก็สามารถได้ทั้งคู่ เพราะอย่างที่บอกนี่คือกระเป๋า มันคือกระเป๋าใส่เงิน แล้วก็สามารถเพิ่มพวกกระเป๋าได้อยู่แล้วเนี่ย บวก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 ไปเรื่อยๆ ก็มีหลายกระเป๋าได้ อีกอันนึงครับเป็นการส่งครับ ถ้าว่าเรามีเหรียญอะไรอะไรเงี้ย เราก็สามารถส่งได้เหมือนกัน ก็อันนี้จะค่อนข้างเข้าใจง่าย หรือถ้าใครไม่เข้าใจอะไรอ่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามให้นะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างมีความเสี่ยง ถ้าหากว่าเลือกที่จะลงทุนหรือทำอะไรก็ตามครับ ต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองให้ได้ อ่ะ อีกอันหนึ่งครับ ก็จะเป็นชวนเพื่อนครับ ตัวนี้เป็นปุ่มชวนเพื่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกเลย ผมทิ้งโค้ดตัวนี้ไว้ให้ใน description ของวิดีโอนี้ ทุกคนก็สามารถเอาไปใส่ได้ ถ้าทุกคนใส่ปุ๊บ คุณจะได้ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เอ เอ เอ็กซ์ เลยทีเดียว อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้ยังไม่มีมูลค่า แต่กูเก็บไว้ก่อน ชาติหน้าว่ากันใหม่ อีกอันนึงครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของค้นหา ก็เรียกว่ามี เอ ไอ เยอะแยะมากมายในการใช้งาน ที่จริงลองใช้ดูไหม อ่ะ เดี๋ยวผมลองนะ เอาที่เรารู้จักกันก่อนดีกว่า เอาลองเป็น ChatGPT ปึ้ง โอเคครับ เมื่อกี้รู้แล้วนะ พอกดเข้าไป มันก็ย้ายเราไปที่หน้าเว็บไซต์ของแต่ละที่ ซึ่งเป็นการใช้งาน เอ ไอ ต่างๆนานา ก็โอเค เรียกว่าเป็นช่องทางแล้วกัน เอาละ เราไปกันต่อนะครับ วิธีการชวนเพื่อนไปที่ setting นะครับ ไปที่ setting แล้วก็นี่ผมซึ่งผมชวนไปแล้วเรียบร้อยตรงนี้นะครับ ผมลิงก์ไปเรียบร้อยแล้วเอ่ออีกอันนึงที่อยากจะบอกนะครับ อันนี้ผมโชว์ให้ดูนิดนึงครับ เรื่องของการชวนเพื่อน ถ้าหากว่าชวนเพื่อนยิ่งเยอะมันก็จะได้รับเงินปันผลง่ายมากๆเลยตามระดับที่ทุกคนได้เห็นในส่วนของตรงนี้ เวลาชวนเพื่อนนะครับ ชวนได้นะครับ แล้วก็พยายามบอกเราด้วย เฮ้ยมันมีความเสี่ยงนะ อย่าไปพูดประมาณว่า เฮ้ยมึงได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นการโกงกัน แต่ถ้าอันเนี้ยมันคือความเสี่ยงมาเล่นกันสนุกกัน ถ้าได้ก็ดี ทำไม่ได้ก็ช่างมัน อย่างนี้น่าจะโอเคกว่า นี่ก็คือในส่วนของกระเป๋า เอ เอ็กซ์ ที่ผมเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ผมว่ามันน่าสนใจ เพราะว่ามันสามารถ stake เหรียญได้ แล้วก็มี เอ ไอ ไว้ให้ใช้งานแบบฟรีๆด้วย เท่าที่ผมผมเห็นนะครับ ถ้าอาจจะยังไม่มีการเพิ่มเติม แต่ผมว่าเหรียญสามเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่น่าจะเพียงพอ ใช้ว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้ว สำหรับใครมีคำถามอะไรอย่าลืมนะครับ ทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์ได้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ